ชาติธีรวัฒน์เป็นนายกอบจ.เชียงรายครับผม
ไม่ธรรมดา
ป๋าเหลิมได้อู้กับพ่อแม่พี่น้องต่อนะครับ ผมปะพ่อแม่พี่น้องตัวอี้ก่อนนะครับ พี่น้องครับ น้องยิ้มเบอร์อย่างก็ และสจ.เลือกทีมใคร
พี่น้องครับ จังหวัดเรามั่นคง แต่ว่าไอ้ที่ผ่านมาน่ะมันขาดการบริหารจัดการ ข้อหนึ่งมหาดไทย เอ็งฟังไว้ ถ้าเพื่อไทยมาเป็นรัฐบาล กูจะเลือกผู้ว่าราชการจังหวัด ให้ผู้ว่าราชการจังหวัดมาจากการเลือกตั้ง ต้องลดอำนาจรัฐ เพิ่มอำนาจประชาชน ถ้าผู้ว่ามาจากการเลือกตั้ง มีโอกาสวันไหน เขาต้องเดินมาไหว้พี่น้อง หนึ่ง กองทุนหมู่บ้าน เหมือนเดิม สอง หนึ่งตำบล หนึ่งผลิตภัณฑ์ เชียงรายมี 18 อำเภอ มีสจ. 18 คน หรือจะคบกับคนที่กำลังจะก้าวข้ามเข้ามาบริหารประเทศชาติ
70 ปีมาโหกเต็มตัว
เกิดจังหวัดเจียงฮายเฮาหื้อได้แน่นอนเจ้า อย่างแรกเลยเจ้า ยิ้มจะสร้างรายได้ สร้างโอกาสหื้อกับป้อแม่ปี้น้องชาวเจียงฮายเจ้า ยิ้มจะทำหื้อเจียงฮายยิ้มได้ ต๋ามสโลแกน ยิ้มวิสารดี จะชูนโยบาย ยิ้มยกกำลังสามเจ้า ข้อแรกเลย ข้อแรก ยิ้มจะหื้อคนเจียงฮายยิ้มได้ เพราะว่าคนเจียงฮายจะต้องเลิกจนและมีงานทำทุกคนเจ้า จะอยากผลักดันเมืองเจียงฮายหื้อเป๋นเมืองท่องเที่ยวระดับโลก เมืองเจียงฮายบ้านเฮาตี้เต๋มไปด้วยวัฒนธรรม ศิลปะ แล้วก็ก๋านกีฬา ยิ้มจะผลักดันทุกอย่างหื้อเป๋นตี้ฮู้จักกับชาวโลกเจ้า ลูกๆ หลานๆ ของหมู่เฮา หรือว่าป้อแม่ปี้น้องตี้นั่งอยู่ตรงนี้นะเจ้า ยิ้มจะจ้วยเสริมทักษะหื้อก๋านศึกษาเด็กรุ่นใหม่เจ้า หื้อเปิ้นได้ทำงาน
บ้าที่ไหนเอายางพาราไปขายดาวอังคาร ท่านตรวจสอบวิสารดีได้ เพราะท่านมีพรรคเพื่อไทย เพื่อวิสารดีทำดียกย่องเพื่อไทย ถ้าทำไม่ดี เราก็ฟ้องพรรคเพื่อไทยให้ปรับปรุงตัว
นะครับ ขอคะแนนด้วยนะครับ ขอบคุณครับ